สวัสดีครับ ผมรศักดิ์ overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เพราะกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนดูที่ดูช่องผมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงละครจักรจักรวงศ์วงศ์กันอีกเช่นเคย พอดีมีคนดูบางท่านถามเข้ามาว่า ทำไมไม่เอาละครเรื่องเกราะกายสิทธิ์มาออกอากาศแทน เพราะมันก็เป็นละครที่เก่ามากแล้วด้วย สำหรับประเด็นที่ผมหยิบยกมาก็จะมีทั้งหมดสองประเด็นด้วยกัน บอกไว้ก่อนนะครับว่าประเด็นที่ผมหยิบยกมาเป็นประเด็นที่ผมคิดขึ้นมาเองทั้งหมด เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ ประเด็นแรกก็จะเป็นประเด็นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ก็คือคอมเมนต์จากคนดูนั่นเอง สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะจะเป็นสิ่งที่ตัดสินว่าคนดูสนใจที่จะดูเรื่องไหนมากที่สุด และจะนำกลับมารีรันให้ได้ดูกันในระหว่างที่พระสุธนกับนางมโนราถ่ายทำต่อไม่ได้ เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาว่าให้สังทองกลับมารีรันในระหว่างที่พระสุธนกับนางมโนราถ่ายทำต่อไม่ได้ แต่หลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเรื่องแก้วหน้าม้าแทน เพราะกระแสจากคนดูนี่แหละ เอาละครับ มาต่อกันที่ประเด็นที่สองกันเลยนะครับ ก็จะเป็นประเด็นของกราฟิก ซี จี ที่ผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมคิดว่ากราฟิก เอฟเฟกต์ หรือ ซี จี ต่างๆ มันดูเก่าจนเกินไป จึงไม่เข้ากับยุคกับสมัย แต่ผมคิดว่าประเด็นนี้คงไม่เป็นปัญหาสำหรับคนดูหลายๆท่านหรอกครับ และท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะดูเกราะกายสิทธิ์จริงๆแล้วก็ สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมได้ไปสำรวจดูแล้วเกราะกายสิทธิ์มีการอัพลงคลิปครบทั้งหมดทุกตอนแล้วนะครับ ที่ผมบอกประเด็นตรงนี้ก็เพราะว่ายังมีละครจักรจักรวงศ์วงศ์บางเรื่องที่มีจำนวนตอนยังไม่ครบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ